อ่ะทีนี้ ก็เสียบปลั๊กก่อน ตัวนี้คือเครื่อง incubator shaker หรือ shaking incubator แล้วแต่จะเรียก หน้าที่ของมันคือควบคุมอุณหภูมิโดยการทำความร้อน ถ้าเป็นบางเครื่องมันทำความเย็นได้ด้วย แต่เครื่องนี้ทำไม่ได้ เครื่องนี้ทำได้แต่ความร้อนอย่างเดียว ดังนั้นมันก็จะต้องอยู่ในห้องแอร์ เวลาเราใช้มันถ้าหากเป็นช่วงหน้าร้อนเราต้องเปิดแอร์ด้วย แต่ตอนนี้อากาศเย็นอยู่ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ เปิดสวิตช์ข้างเครื่อง แล้วก็รอให้มันบูตตัวเอง คราวนี้ที่เราต้องดูนะครับ ก็จะมี อุณหภูมิก็คือ temp ตรงนี้ แล้วก็การให้อากาศว่าเราจะเขย่าหรือเปล่า แล้วก็ เวลา อันนี้เขาตั้งไว้เป็น สิบแปด ชั่วโมง ก็คือถ้าครบ สิบแปด ชั่วโมงมันจะหยุดเขย่า อะไรประมาณนั้น เวลาตั้งค่าเนาะ นอกจากนั้นมันจะมีการตั้งค่าพัดลมด้วย กดปุ่มแฟน แล้วพัดลมรูปพัดลมตรงนี้เป็นสีแดง แสดงว่าการตั้งค่าตรงนี้เนี่ย จะเป็นการ ตั้งค่าพัดลม แต่ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่ง ไอ้ไฟไอคอนพัดลมดับ ตัวเลขตรงนี้หมายถึง อาร์ พี เอ็ม ของการเขย่า อ่า ทีนี้เราต้องการจะบ่ม เพจเราก็จะไม่เขย่า เราก็จะปรับตรงนี้จนเป็นศูนย์ศูนย์ แต่ถ้าหากเราจะเลี้ยงเชื้อในหลอดที่เป็นบอสหรือว่าเป็นฟาสที่มีอาหารเหลวเราจะต้องเขย่า เราก็จะปรับตรงนี้ ให้เป็นความเร็วรอบที่เราต้องการ อย่างเช่นนี้เขาตั้งไว้ สองร้อย อาร์ พี เอ็ม ถ้าหากเรากดสตาร์ทปุ๊บมันก็จะเขย่าไอ้ตัวข้างในเนี่ย สองร้อย รอบต่อนาที ทีนี้อุณหภูมิ อ่าเราสามารถกดเพื่อที่จะตั้งได้เลย อุณหภูมิที่เราเราจะใช้ก็คือ สามสิบเจ็ด องศา คราวนี้เรากดอันไหนก็ช่างมันก็จะกระพริบหมดเลย ถ้าหากเราได้ค่าที่ต้องการแล้ว เราก็แค่ปล่อยไว้จนมันหยุดกระพริบ อย่างสมมุติจะตั้งเวลาเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราก็กดบวกค้างไว้ แต่ถ้าเราอยากให้มันทำงานเรื่อยๆแบบไม่ต้องนับเวลาเราก็ กดลบจนกระทั่งมันกลายเป็นศูนย์ ถ้ามันเป็นศูนย์รวดก็แสดงว่าไม่จับเวลามันก็จะทำงานไปได้เรื่อยๆ แบบนี้แสดงว่าเครื่องจะทำงานแบบ unlimit จนกว่าเราจะมาปลดปลั๊ก ถ้าเราอยากเลี้ยงเชื้อแบบเขย่า อ่า โอเค เราตั้งค่าเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็กด สตาร์ท เขาก็จะเขย่า พอเขาเริ่มเขย่า เขาก็จะเริ่มทำความร้อน อุณหภูมิตรงนี้ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็น สามสิบเจ็ด ทีนี้ถ้าหากในกรณีที่เราตั้งเวลา เขาจะเริ่มจับเวลาตอนที่อุณหภูมิตรงนี้ถึงอุณหภูมิที่เราต้องการแล้วเท่านั้นนะครับ เวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ย ถ้าเราอยากจะเอาเชื้อออกมาในขณะที่มันกำลังเขย่าอยู่เนี่ย เราก็ควรจะกด stop ก่อน กดเบาๆไม่ได้ เพราะว่าเขาป้องกันแบบมาโดนโดยบังเอิญอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้องกดค้างไว้ แบบนี้ อ่า แล้วเราก็เปิดทำอะไรให้เสร็จสับ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็กด สตาร์ท อีกครั้งหนึ่ง หรือบางคนขี้เกียจไม่อยากกด เปิดขึ้นเลยได้ไหม ก็ได้เหมือนกัน แล้วพอปิดปุ๊บ เขาก็จะทำงาน ทีนี้ถ้าเครื่องมันใหม่ๆเนี่ย มันทำแบบนี้ได้ไม่มีปัญหา แต่พอเครื่องมันเก่าๆเนี่ย บางทีเวลาปิดฝาลงปุ๊บ แล้วมันเริ่มทำงาน เคยเจอแบบมันกระชาก มันจะหมุนเร็วมาก พอมันกระชากปุ๊บ เชื้อมันก็จะกระชอก เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะกด start stop อ่า คราวนี้เราจะปรับให้มันเป็นศูนย์ศูนย์ เพื่อที่จะบ่มเชื้อในอาหารวุ้น ก็กดแช่ไว้ อ่า จนมันขึ้นเป็น off แบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว เราก็เอาอันนี้ลงไปเรียง เวลาเรียง อ่า เนี่ย เอาขยับออกมาหน่อย เพราะมันอยู่ใกล้พัดลมมาก ใช่ โอเค แล้วก็ปิดฝาลงมาเลย แล้วก็กด สตาร์ท ครับ อ่า แค่นี้ก็ได้แล้ว แต่ถ้าเราลืมกดจนตรงนี้เป็น off ถ้าเรากด สตาร์ท จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะหมุน ใช่ เครื่องก็จะพัง เพราะฉะนั้นต้องตั้งค่าดีๆ ทวนค่าดีๆ ก่อนที่จะกด สตาร์ท ทุกครั้ง